โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเป็นจะเป็นคลิป สองตัวล่างนะครับ ใช้ด้วยกันทั้งหมด สาม สูตรนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ จะแบ่งเป็นนะครับ สาม สูตร สูตรที่หนึ่ง เป็นสูตรหลักสิบล่าง สูตรที่สอง หลักหน่วยล่าง สูตรที่สาม หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ รวมแล้วทั้งหมดใช้ด้วยกัน สาม สูตรนะครับ สอง ตัวล่างในคลิปนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็มาคำนวณสถิติย้อนหลังขึ้นไปหนึ่งงวดทั้ง สาม สูตรนะครับ ว่า ตัวเลขนั้น ได้มานะครับ ใช้ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ถึงจะได้ตัวเลขออกมาทั้ง สาม สูตรนะครับ ก็มาเริ่มจาก สูตรที่หนึ่ง ทางด้านหลักสิบปากกาสีน้ำเงินนะครับ สอง บวกหก สองครั้ง บวกสี่บวกสาม บวกเจ็ด บวกเจ็ดบวกสี่นะครับ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ สามสิบเก้า ก็คือ เก้า บวกไป ห้า แต้ม เป็น สี่ นะครับ ก็ได้ตัวเลขออกมานะครับ เก้า สี่ นะครับ ที่หนึ่ง ก็ตรงนี้นะครับ เก้า สี่ นะครับ ต่อมานะครับ สูตรที่สอง หลักหน่วย ปากกาสีแดงนะครับ เจ็ด บวกเจ็ดบวกสี่ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ สิบแปด ครับ ก็คือ แปด บวกหนึ่ง เป็น เก้า บวกสอง เป็น หนึ่ง นะครับ ก็ได้ตัวเลขออกมา แปด เก้า หนึ่ง ต่อมาครับ สูตรที่สาม เจ็ด บวกสอง บวกสอง บวกเก้าคงที่นะครับ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ ยี่สิบ ก็คือ ศูนย์ บวกไป หนึ่ง เป็น หนึ่ง บวกไป สอง เป็น สาม นะครับ ได้ตัวเลขออกมา ศูนย์ หนึ่ง สาม นี่นะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับ งวดล่าสุดนะครับ วันที่สิบหกเดือนกันยานะครับ ก็มาเริ่มจากสูตรที่หนึ่งนะครับ ปากกาสีน้ำเงินหลักสิบนะครับ แปด บวกเก้าสองครั้ง บวกห้า บวกสอง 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 บวกเก้า นะครับ ก็เขียนตัวเลขออกมานะครับ ก็จะเป็น แปด บวกเก้าสองครั้ง บวกห้า บวกสอง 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 บวกเก้านะครับ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ สี่สิบหก ครับ สี่สิบหก ก็คือหก บวกไปห้า เป็นหนึ่งนะครับ ได้ตัวเลขออกมา หก หนึ่ง ก็ตรงนี้นะครับ หก หนึ่ง ต่อมานะครับ สูตรที่สอง หลักหน่วยล่างนะครับ ปากกาสีแดงนะครับ หนึ่ง บวกสอง บวกเก้าครับ หนึ่ง บวกสอง บวกเก้า ได้เท่ากับ สิบสอง สิบสอง ก็คือ สอง บวกหนึ่ง เป็นสาม บวกสอง เป็นห้า ได้ตัวเลขออกมา สอง สาม ห้า ตรงนี้นะครับ สอง สาม ห้า นะครับ ต่อมานะครับ สูตรที่สาม สี่ บวกแปด บวกหนึ่ง และบวกเก้า คงที่นะครับ สี่ บวกแปด บวกหนึ่ง บวกเก้าคงที่ครับ คำนวณเลขออกมาได้เท่ากับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ก็คือ สอง บวกหนึ่ง เป็นสาม บวกสอง เป็นห้า ได้ตัวเลขออกมา สอง สาม สอง สาม ห้า นะครับ โอเคครับ ก็ ก็จะได้ตัวเลขออกมาทั้งสามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งก็ หกหนึ่งสูตรที่สอง สองสามห้าสูตรที่สาม สองสามห้านะครับ โอเคนะครับ ตัวเลขก็จะได้ตามนี้นะครับ หกหนึ่งหลักสิบสูตรที่หนึ่ง สองสามห้าหลักหน่วยสูตรที่สอง สองสามห้าหลักหน่วยสูตรที่สามนะครับ ก็ลำดับต่อไปนะครับ ก็เอาสูตรที่สองกับสูตรที่สามที่เป็นหลักหน่วยนะครับเอามาดึง เด่นนะครับตัวเลขนะครับว่าตัวไหนเหมือนกันนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดแรกนะครับ สูตรที่สองกับสูตรที่สามนะครับ งวดแรกชน คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสาม สูตรที่สองสูตรที่สามคำนวณได้ เก้าศูนย์สองนะครับก็เอามาจับเอามาดึงเด่นนะครับ ก็ชนกันที่เลขศูนย์ นะครับชนกันที่เลขศูนย์ ส่วนหลักสิบนะครับก็คือแปดกับสาม แปดกับสามนะครับก็เอามาจับคู่กันก็จะเป็น แปดศูนย์ สามศูนย์นะครับแปดศูนย์สามศูนย์นะครับ ผลรางวัลออก นี่นะครับ สามศูนย์ ต่อมานะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ ชนกันที่เลข หก จับคู่กันก็จะเป็นหนึ่งหกหกหกหนึ่งหกหกหก ผลรางวัลออก หนึ่งหกนะครับ ต่อมานะครับชนเด่นก็ที่เลขสอง จับคู่กันก็จะเป็น หนึ่งสองหกสองหนึ่งสองหกสอง ผลรางวัลออก หกสอง หลักหน่วยชนกันที่เลขหนึ่ง จับคู่กันก็จะเป็นหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ผลรางวัลออก หนึ่งหนึ่ง งวดนี้นะครับชนกันเจ็ด แปด ศูนย์ชนกันหมดเลยนะครับก็จะเป็น หกเจ็ดหกแปดหกศูนย์หกเจ็ดหกแปดหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะครับ วันนี้เชิญชนเลขหนึ่งตัวเดียว จับคู่จับคู่ก็จะเป็นเก้าหนึ่งเก้าสี่ เอ่อเก้าหนึ่งสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งสี่หนึ่ง ผลรางวัลออก เก้าหนึ่ง ครับงวดล่าสุดนี้นะครับก็ ชนกันหมดเลยนะครับ สอง สาม และห้า ก็เอามาจับคู่กันก็จะเป็นหก สอง หก สาม หก ห้า หก สอง หก สาม หก ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า นะครับได้ตัวเลขออกมาทั้งหมด หก ชุดนะครับในงวดนี้จากสามสูตรนี้นะครับ ครับ ก็ถ้าชอบสามสูตรนี้นะครับสองตัวล่าง ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ครับก็ เป็นคลิปสองตัวล่างนะครับ โอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็ไว้เพียงประมาณเท่านี้นะครับข้อมูล และเนื้อหาที่นำมาเสนอครับก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับยังไงก็ฝาก ติดตามช่องกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ